สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ครัวมุมตึกนะครับวันนี้จะพามากินแซ่บกันไม่ต้องรอช้าเข้าไปในร้านกันดีครับ
Let's go เข้าไปถึงก็เลือกทำเลจับจองที่นั่งกันก่อนเลย
นี่แล้วเมนูก็มีเลือกสั่งมากมายเลยนะครับจะกินอะไรก็สั่งหิวอะไรก็สั่งชอบอะไรก็สั่งนะครับ
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานความแซ่บก็มาเสิร์ฟบอกเลยวันนี้จัดเต็มระบบแต่ละเมนูที่ร้านนี่จานใหญ่ให้เยอะและที่สำคัญโคตรน่ากินไม่ว่าจะเป็นเหลารวมมุมตึกลาบเป็ดปลาทับทิมหนึ่งแจ่วปลาร้าตำไทยกระโพดตำปูปลาร้าต่อด้วยปากเป็ดทอดไก่ทอดสมุนไพรต้มเนื้อรวมเอ็นแล้วก็เนื้อย่างจิ้มแจ่วที่ย่างมาแบบโคตรดีโคตรอร่อยกินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วบอกเลยที่สุดของที่สุดมาต่อกันที่เหลารวมมุมตึกจานนี้ทะเลจุกๆสองร้อยเก้าสิบบอกเลยว่านี่คืออีกหนึ่งร้านอาหารไทยอีสานของดีเมืองระยองอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำที่ร้านก็คัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดีการันตีเรื่องความสดความอร่อยได้เลยจัดจานจี๊ดจ๊าดทำถึงน้ำปลาร้านี่หอมนัวหรือถ้าใครชอบรสชาติไหนเป็นพิเศษสามารถ request ทางร้านก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวทางร้านก็จัดให้รสชาติก็ดีราคาก็ดีบรรยากาศก็ดีร้านจะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่สิบโมงจนถึงสี่ทุ่มยกเว้นวันอาทิตย์นะครับร้านจะเปิดตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงสี่ทุ่มและที่ร้านก็มีดนตรีสดโฟกซองให้ฟังด้วยนะครับ
ครัวมุมตึกระยองนะครับผมตั้งอยู่ที่บขสใหม่ควรใจห้านะครับผมร้านเปิดทุกวันครับมาชิมอาหารกันครับผม
ว่างๆมากินมาชิมกันดูนะครับบอกได้เลยนี่